ปริศนาการหายตัวไปของฮีโร่ทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทย ฝูงชนต่างพากันแตกตื่นเมื่อฮีโร่ของพวกเขาถูกจับตัวไว้
ช่วยดูแลประเทศไทยด้วย
ฮีโร่ เอสเอสเมื่อคืนนายดูข่าวหรือเปล่านะ
อืมอืม
ที่เขาว่าฮีโร่หายตัวไปเศรษฐกิจไทยกำลังย่ำแย่ คนไทยกำลังอ่อนแอ
ใช่ใช่เห็นทีเราจะต้องหันมาทำอะไรสักอย่างเพื่อเศรษฐกิจไทยกันบ้างแล้วล่ะ แต่
แต่จะทำยังไงดีล่ะ
ทำยังไงดีล่ะ
อ๋อ อ๋อ คิดออกแล้ว เราจะต้องรณรงค์ให้ชาวไทยหันมาท่องเที่ยวภายในประเทศกันมากยิ่งขึ้น เพื่อเศรษฐกิจของไทยเรา สู้
สู้
พ่อแม่พี่น้องครับ ขณะนี้ฮีโร่หายตัวไป เศรษฐกิจของไทยกำลังย่ำแย่
ไม่เห็นนะคะกราฟการท่องเที่ยวของเราดิ่งลดลงมาก
เราต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ประเทศไทย
เพื่อให้ชาวไทยและทั่วโลกได้รับรู้ว่า
เมืองไทยมีดีไม่แพ้ชาติใดในโลก
ให้พวกเราร่วมมือกัน
ก็จะสามารถฝ่าวิกฤต
สู่อนาคตที่สดใส
ทะเลแสนงามสีความสดใสอากาศก็แสนดี วัดวาอารามสุดแสนงามตานี่แหละเมืองไทยบ้านเราต้นไม้ภูผาก็มากมายที่ไทยนี่ช่างสุขสม คนไทยที่ดียิ้มสยามน่าชม
I love I love Thailand.
นี่แหละบ้านเราดินแดนที่แสนงดงามข้าวปลามากมีพืชพันธุ์มากมายจะหาอื่นใดจากนี้ นี่แหละบ้านเรา ดินแดนที่แสนงดงามจะขึ้นเหนือลงใต้อีสานตกออกกลาง I love Thailand I love Thailand.
จึงเดอะเมกพลังจิ๋วกู้วิกฤตเศรษฐกิจไทย
เดอะเมคทำสำเร็จอีกครั้งแล้วนะคะ แต่ทว่าขณะนี้ได้เกิดปัญหาเสื้อฟ้าเสื้อส้มกู่ขึ้นกลางเมือง
ฉันไม่ยอมแพ้กันหรอกฉันไม่ยอมแพ้กันเหมือนกัน หยุด เดอะเมกพลังจิ๋วกู้ไทยมาแล้ว การทะเลาะกันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดี
เพราะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ดังนั้นเราจึงควรยุติ
และหันมาสร้างเศรษฐกิจไทยให้ดียิ่งขึ้น
งั้นเราหันมาร่วมมือกันสร้างเศรษฐกิจไทยกันนะ
เออเออ